'Cause I always love you.
ถ้าสุดท้ายสืบหาความจริงได้ว่าหมิ่นหุ้ยทำให้พี่สาวผมตาย คุณจะทำไง
นายไม่ต้องมาหยั่งเชิงฉัน ฉันไม่มีทางปล่อยให้คนที่ทำซูเถียนตายหรอก
ดังนั้น นายเป็นน้องชายของซูเถียนจริงๆเหรอ
ทำไม กลัวเหรอ
ทำไมนายถึงบอกว่าหมิ่นหุ้ยทำให้ซูเถียนตาย
พอผมรู้ข่าวการตายของพี่สาวผม ผมก็หาผู้รอดชีวิตในรถบัสตอนนั้นหลายคน ผมอยากรู้ว่าครั้งสุดท้ายที่เขายังมีชีวิตอยู่ได้บอกอะไรเอาไว้ไหม พวกเขาล้วนบอกว่า ตอนนั้นพี่สาวผมอยู่กับเด็กสาวอีกคนบนรถบัส เดิมทีพี่สาวผมลงจากรถมาก่อนได้ แต่เด็กสาวคนนั้นทะเลาะกับพี่สาวผม แล้วก็ยังผลักพี่สาวผมด้วย สุดท้ายเด็กสาวคนนั้นลงจากรถเมล์มาก่อน พี่สาวผมกลับตายไป ในตอนนี้ ต่อหน้าน้องชายของซูเถียน ต่อหน้าวิญญาณของพี่ผมบนสวรรค์ คุณกล้าบอกต่อหน้าผมไหม คุณเป็นคนทำให้พี่สาวผมตายใช่หรือเปล่า เป็นคุณใช่ไหม
ฉันเปล่านะ ฉันไม่รู้ว่าควรจะบอกนายยังไง
หมิ่นหุ้ย การตายของซูเถียนเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เป็นอย่างที่เขาพูดหรือเปล่า
คุณสงสัยฉันเหรอ
ไม่ได้สงสัยคุณ ผมก็แค่
คุณก็แค่ไม่เชื่อฉันถูกไหม คุณก็แค่ไม่อาจเชื่อฉันได้เต็มที่ถูกไหม
หมิ่นหุ้ย ผมไม่ได้สงสัยคุณ ผมแค่อยากรู้ความจริงเท่านั้น ผมเชื่อว่าคุณไม่มีทางทำร้ายซูเถียน
คุณรู้ไหม ทุกครั้งที่คุณเอาแต่พูดว่าคุณอยากทำอะไรบ้าง คุณพูดได้แค่ว่าฉันโกหกคุณปิดบังคุณหลอกใช้คุณ คุณรู้ไหมสายตาเมื่อกี้ของคุณมันเหมือนกับตอนที่คุณอยู่ปินเฉิงไม่มีผิด คุณไม่เคยเชื่อฉันอย่างแท้จริงเลย ดังนั้นในใจของคุณตั้งแต่ต้นจนจบฉันก็เป็นแค่คนลวงโลกถูกไหมสินฉีคุณออกไป คุณไสหัวไปออกไปออกไป
Cause I always love you. Cause I always love you. 你给的喜欢在左右，怎样都不能够弄丢。 Cause I always love you.
ภาษาดอกไม้ของดอกทานตะวัน
Cause I
คือรอรักที่จะได้กลับมาเจอกัน ขอแค่ใจของสองคนไม่แยกจากกัน
而回忆
สักวันหนึ่งก็จะได้เจอกันอีก
你才能感同身受。My love。
ดังนั้นคุณก็เจอหมิ่นหุ้ยครั้งแรกที่นี่เหมือนกันเหรอ
ตอนนั้นฉันยังคิดว่าเธอเป็นซูเถียน
ก็เธอเป็นจอมลวงโลกมาตั้งแต่ต้น
ที่จริงตอนนั้นฉันก็คิดแบบนี้เหมือนกัน
ซินฉี ถ้าสุดท้ายสืบหาความจริงได้ว่าหมิ่นหุ้ยทำให้พี่สาวผมตาย คุณจะทำไง
นายไม่ต้องมาหยั่งเชิงฉัน ฉันไม่มีทางปล่อยให้คนที่ทำซูเถียนตายหรอก แต่ฉันก็เชื่อหมินหุย เธอไม่ใช่คนแบบนั้น ฝนใกล้จะตกแล้ว กลับไปเถอะ
ถ้าวันนี้พวกเราหาเจียงเซิงไม่เจอ หรือเจียงเซิงก็ไม่อาจพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของฉันได้ คุณจะทำยังไง
หมินหุย เรื่องราวก็คุยกันชัดเจนแล้ว คุณอย่าพูดกับผมด้วยท่าทีแบบนี้อีกได้ไหม
ฉันคุยกับคุณด้วยท่าทีแบบไหนเป็นอิสระของฉัน
คุณมีความโกรธแค้น คุณมีความไม่พอใจก็ระบายมาที่ผมสิ ขอแค่คุณหายโกรธได้
ตอนแรกฉันน้อยใจอยู่มากนะ แต่ว่าตอนนี้ ไม่สำคัญแล้ว
ผมเข้าใจความโกรธของเฉินเจียจุ้นในตอนแรกมาก ที่จริงแล้วเขาทำอะไรไม่ถูก เขาเผชิญหน้ากับเรื่องแบบนี้ เขาหมดหนทางทำอะไรไม่ได้ แต่ผมไม่เคยเชื่อเลยว่าคุณทำให้ซูเถียนตาย จุดนี้ผมหวังว่าไม่ว่ายังไงคุณก็ต้องเชื่อผม
ฉันเชื่อคุณ แต่ตั้งแต่ต้นจนจบคุณก็ไม่เคยเข้าใจว่าสำหรับฉันแล้ว สิ่งที่สำคัญที่สุดคืออะไร
อ๋อผอหลีสวัสดีครับ
อ๋อสวัสดี
พอหลีครับ
อ่ะ
เขาก็คือน้องชายของซูเถียน
โถผ่านไปตั้งหลายปีโตขนาดนี้แล้วเหรอเนี่ย <laughs> เด็กคนนี้เนี่ย
วันนี้ที่พาเขามา ก็เพราะอยากจะให้คุณบอกเขาเรื่องซูเถียนตอนเด็กๆหน่อยนะครับ
อ๋อไม่มีปัญหาเลยบังเอิญจังวันนี้ตั้งแต่เช้าก็มีเด็กสาวคนหนึ่งมาให้ฉันเล่าเรื่องของสูเถียนตอนเด็กๆให้ฟังเหมือนกัน
ชื่อหมินหุยหรือเปล่าครับ
อ๋อใช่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 ชื่อนี้แหละ
พอหลีพวกคุณคุยกันไปก่อนนะผมมีธุระนิดหน่อย
อ้าวเอ๊ะเด็กคนนี้นี่ ตอนเด็กๆเขาก็หนักแน่นดีนะ
สวัสดีครับไม่ทราบว่าคุณเห็นผู้หญิงคนนี้ไหมครับ
ไม่เห็นค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับไม่ทราบว่าเห็นผู้หญิงคนนี้ไหมครับ
当无悔的滂沱，大雨般倾盆降落，那一刻，心都被淹没。谁懂得这场久别重逢，是否就能够重拾以后？
มินหุ ย
Cause I always love you. Cause I always love you.